ฮัลโหลทุกคน วันนี้จัดรถเอาใจสาย H มาให้หนึ่งคันนะคะ อยู่เป็นกำลังใจให้พลอยดูคลิปนี้ให้จบนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้ได้เลยนะคะ ที่นี่พลอยมีรถดีๆ รถคุณภาพดีๆนะคะ มาให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของกันง่ายๆ ใช้เงินออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จบทุกอย่างนะคะ บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรี ถึงบ้านด้วย อยู่จังหวัดอะไรกันบ้างพิมพ์บอกได้นะนะคะ ในการออกรถนะคะ ต้องติดต่อยังไง ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปได้เลย อย่าลืมแคปหน้าจอด้วยนะ เอาล่ะ คันนี้นะคะก็เป็น Honda Jazz ตัว V เครื่องพันห้านะคะ แต่งหล่อมานะคะ พร้อมกับแม็กยางใหม่ด้วย คันนี้ค่ะสำหรับใครที่มีรายได้ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ออกรถคนเดียวได้เลยค่ะ น้องเขาผ่อนเพียง หกพันห้าร้อย เท่านั้นทุกคน ได้ขับ Jazz นะคะ มารถปี สองพันสิบห้า นะคะ สีดำรถกระจังหน้านี่ตกแต่งนะคะ ลายเส้นสีแดงนะคะ พร้อมโลโก้ อาร์ เอส มาให้ด้วยนะคะ แต่น้องเขาเป็นตัว V นะทุกคนนะคะ เครื่องยนต์ พันห้าร้อย หนึ่งจุดห้า นะคะ iVTEC นั่นเองนะคะ แม็กยางใหม่ นี่นะคะ แม็กสวยๆ ขอบ สิบห้า นะคะ โอ้โห ตรงรุ่นเลยนะคะ นี่กระจกด้านข้างนะคะ ก็เป็นกระจกนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวเขาจะอยู่ที่แก้มข้างเนาะสำหรับตัว V นะคะ และพลอยก็จะบอกว่ามีกุญแจ Smart Keyless นะคะ ที่สามารถ unlock นะคะ ใกล้ๆแบบนี้ได้เลยนะคะ แค่มีกุญแจใกล้ๆ รถก็ unlock ได้แล้วนะคะ Use for New Jazz นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ คันนี้ก็มีสเกิร์ตนะคะมาให้นะคะ ตกแต่งความหล่อความสปอร์ตขึ้นไปอีกนะคะ เดิมทีรถก็สวยอยู่แล้วนะคะ แต่งเติมเข้าไปนะคะ ให้ดูแบบมีมิติมากขึ้นนะคะ ถูกใจไหมคะ ถูกใจกดไลค์กดใจให้หน่อยจ้านะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลัง สอง ตำแหน่งด้วยนะคะ คิ้วโครเมียมนะคะ ก็มีมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูภายในห้องสัมภาระเลยดีกว่าค่ะสำหรับห้องสัมภาระเพื่อนๆค่ะ รถนะคะก็เพิ่งเข้าเลยนะคะ เราก็จะทำความสะอาดทำสปาให้ อันนี้คือแบบเดิมๆให้ดูกันแบบจริงใจเลยนะคะ แผ่นรองยางแจ๊สตรงรุ่นนะคะ เบาะพับราบได้นะคะ เพิ่มพื้นที่ห้องสัมภาระได้อีกนะจ๊ะ อ่ะนี่เลยนะคะ น็อตเดิมนะคะ ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมค่ะ สบายใจได้นะ สำหรับภายในนะคะ ได้พื้นที่นะคะ นี่นะคะ ห้องผู้โดยสารแบบกว้างๆสบายๆเลยนั่งแล้วไม่อึดอัดนะคะ เบาะหนังดำด้ายแดงนะคะ ฉ่ำๆแบบนี้มาให้เลย และนี่ค่ะที่นั่งของคนขับนะคะ ก็ได้ชุดเบาะชุดเดียวกัน ลายเดียวกันเลยนะคะ บรรยากาศภายในก็ประมาณนี้เลย ชื่นใจไหมคะ สวยนะ <laughs> นะคะอ่ะพร้อมแล้วขึ้นรถกันเลยดีกว่านะคะกุญแจ Smart Keyless นะคะพลอยมีให้สองดอกแบบนี้เลยนะคะ เจ้าของเดิมให้มาสองดอกพลอยก็ให้คุณสองดอก โอเคไหม นี่ค่ะ กระจกด้านข้างนะคะ ก็สามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ เห็นไหมปรับให้ได้ระดับนะคะที่เรารู้สึกปลอดภัยนะคะ สบายใจในการขับรถนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะคะ ไมล์วิ่งไป หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์สี่ศูนย์ เท่านั้น วิ่งไปน้อยมากนะคะ โดยเฉลี่ยแล้วนะ ปีละประมาณ สองหมื่น โลก็ถือว่าปกตินะคะ ใช้งานได้ปกติเข้าศูนย์เช็คทุกระยะ เท่านั้นแหละค่ะ รถคุณก็ จะ ได้มี การดูแลมาตลอดนะคะ แล้วก็ส่งมอบก็สามารถชื่นใจได้ว่ารถนะคะ รับการคุณภาพ book service ติดรถมาให้ ภาษีพรบพอต่อให้ฟรีนะ พวงมาลัยถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส นะคะ ปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้ค่ะ คันนี้ก็คือ basic เลยนะคะ ตรงกลางนะคะ เสียบแผ่น ซี ดี เมนูนะคะ ปรับ volume ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมด ช่องเสียบสาย ยู เอส บี ตรงนี้นะ อันนี้คือใช้งานพื้นฐานนะคะ ตัว V ติดรถมาให้แบบนี้เลย ช่องเสียบสาย ยู เอส บี Power Outlet อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ได้ขับเกียร์ออโต้สบายสบายเก๊ใส่เหรียญเป็นสัดส่วนน่ารักดีอะทุกคน บรรยากาศภายในก็โปร่งโล่งสบายแบบนี้เลย ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ จะบอกว่าคันนี้นะ เดี๋ยวให้ฟังเสียงท่อได้ยินมาเนาะ อ่ะเดี๋ยวนะพลอยต้องปิดเสียงนะ เดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยว
นี่นะคะ ไม่รู้ว่าได้ยินกันชัดหรือเปล่านะ <laughs> โอเคนะคะ เสียบไมค์กลับมาต่อทุก
คลิปนี้กุกกุกกักกักอย่าว่ากันนะ อยากให้ฟังนะ ในความที่เป็นเท่เท่รถเท่เท่ รถแจ๊สนะคะ อีกหนึ่งคันที่จัดมาให้ พลอยเองยังชอบเลยทุกคน ขับดี smooth ตูดมาก <laughs> โอเคนะคะ อีกหนึ่งคันที่จัดมาให้นะคะ กับราคาพิเศษเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ค่ะ คุณได้ขับแจ๊สแล้วก็ผ่อนสบายๆเพียง หกพันห้าร้อย นะคะ ออกรถใช้เงินจบเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ นั่นแหละค่ะ จบทุกอย่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ